อุลตร้าแมนทีก้า
静かに朝焼けが大地を包んでく。いつもと変わらぬ夜明け、遥かに続いてく繰り返しの中で僕らは今を生きてる。見えない今日の風に立ち向かってゆく。いつまでも守りたいその微笑みを。笑ってく baby take me higher 愛を抱きしめて今 Galatea take me take me higher 勇気抱きしめて強く笑ってく baby take me higher きっとたどり着けるさ Galatea take me take me higher 熱い鼓動を信じて。
ตอนสัญญาเข็มพันเล่ม
นี่คือสถานีสำรวจข้อมูลอวกาศ ขณะนี้ยานประหลาดกำลังมุ่งตรงมายังสถานีของเรา โดยเราไม่อาจควบคุมทิศทางนี้ได้ ขอย้ำอีกครั้ง เราไม่อาจควบคุมทิศทางได้
เหลืออีก4 นาทียานลึกลับจะมาถึงแล้ว
เราหลบไม่ทันแน่เลยครับ
สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ทางสถานีแจ้งว่าอาจจะเป็นยานจากนอกโลกนะคะ พยายามติดต่อไปแล้วแต่ว่าฝ่ายนั้นไม่ยอมตอบกลับ
ผู้บุกรุกเหรอ
ไม่แน่ใจค่ะ อาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้
หลบไม่ได้หรอกครับ มันมาเร็วมากเลย ไม่มีทางหลบมันทันแน่เลยครับ
แล้วยานนั่นอยู่ในรัศมีการยิงของเราหรือยัง
มันเข้ามาในรัศมีแล้วครับ
ฮาเซยานาเซ หน่วยสำรวจทางอวกาศถ้าไม่ตอบมา เราจำเป็นจะต้องยิง ตอบมา ตอบมาแล้วเข้า
เหลืออีก2 นาทียานลึกลับจะมาถึง
ไม่มีทางเลือกแล้ว เอาละสั่งเตรียมยิงวัตถุลึกลับดังกล่าวได้
ครับ เตรียมยิงได้
เดี๋ยวครับ เขาอาจจะตอบมาก็ได้รออีกหน่อยได้ไหมครับ
ฉันสั่งให้นายยิงได้ยังไงล่ะ
แต่ว่า
ชีวิตเจ้าหน้าที่สถานี178คนต้องมาก่อน หัวหน้าช่างยานาเซ ถ้าเราตัดสินใจยิงช้าไป15 วินาที รู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้น หัวหน้าช่างยานาเซ เที่ยวหน้าแวะมาที่สถานีแม่หน่อยนะ
เชิญครับ จะโดนตำหนิหรือโดนเลื่อนขั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะครับ ไอ้การตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆ
ใช่ใช่ ถูกแล้ว
การที่หัวหน้าช่างยานาเซพยายามหลีกเลี่ยงความรุนแรงจนถึงที่สุดเนี่ย ฉันว่าน่าจะชื่นชมเขานะ
แต่ว่าคน คนนั้นไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฉันนี่ค่ะ
ลมเสีย ฮะ ฮะอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เลิกพูดเรื่องนั้นต่อหน้าลูกทีได้ไหม ไหนหน้า พรุ่งนี้วันเกิดลูกแล้วนะอยากได้อะไรไหม
ลิปสติกค่ะ
ฮะ
เลน่าไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ
ฮะ <laughs> อย่างนั้นเหรอลูกเหรอ อะไรเนี่ย
สัญญานะคะ
อืม มา
สัญญาต้องเป็นสัญญาถ้าไม่รักษาสัญญาต้องถูกเข็มทิ่มแทงพันเล่มเลย
อืม อืม
สัญญานะคะตกลงตามนี้นะ ตกลงนะคะ
<laughs>
ป่านนี้ลูกสาวนายคงจะโตเป็นสาวแล้วสินะ
ฮะ อืม
ได้ข่าวว่าเป็นนักบินประจำหน่วยกัสด้วยนี่แม่เชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆเลยนะ
ฉันเป็นผู้ชายที่ทิ้งขว้างครอบครัวสิ
แต่ไม่ทิ้งฉันใช่ไหม
ฮะ อะ <laughs> เปลี่ยนเส้นทางบิน ต้องรีบหนีออกจากรัศมีการโจมตีโดยเร็ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ยานของหัวหน้าช่างยานาเซถูกโจมตีครับกำลังตกสู่พื้นดินไม่รู้เป็นไงบ้างครับ เพราะว่าตกจากที่สูงมากเลยนะครับน่าเป็นห่วงมากเลยครับ
ฮะเรน่า
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อก็ไม่กลับมาหาเราแล้วละลูก เลน่า เรน่า เรน่า
นักบินเรน่า นักบินเรน่ารีบกลับมาประชุมวางแผนกันให้เรียบร้อยก่อนนักบินเรน่า นักบินเรน่า
แต่ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วค่ะต้องบินแล้วล่ะค่ะ
โอ้ย ขัดคำสั่งกันทั้งพ่อทั้งลูกเลย
หมายความว่าไงครับหัวหน้าผมไม่เข้าใจเลย
พ่อของนักบินเรน่าก็คือคุณยานาเซ
ฮะ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้น
หัวหน้าช่างยานาเซน่ะทิ้งครอบครัวไว้เบื้องหลังเมื่อ13 ปีก่อน รองหัวหน้าหน่วยรีบไปที่เกิดเหตุช่วยเหลือผู้รอดชีวิตออกมาทันทีนะ
ครับ ไปเร็ว
ครับ
ครับ
เรน่า
โอ้โห ลิปสติกที่ให้ลูกสาวตั้งแต่13 ปีที่แล้วเหรอเนี่ย คราวนี้ต้องให้สักทีแล้วนะ
นี่ที่ไหนเนี่ย
สบายใจได้เลย ถึงโลกแล้วล่ะมา นอนซะสบายเลยนะ เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยซาเซบุย่า
แกเป็นหัวหน้าข้อมูลยานนะสิ
แกเป็นใครเหรอ
แกต้องชดใช้ความเสียหายที่ทำเอาไว้กับข้า
พอเราแยกย้ายกันค้นหาให้ทั่วนะ ดูทิศทางลมแล้วถ้ายานตกถึงพื้นเนี่ยก็น่าจะไปทางตะวันตกนะ
ทราบแล้วครับ
DAIGO ส่งเธอไปหน้าที่พิเศษนะ ไปตามจับตัวแม่สาวน้อยจอมดื้อมาตีก้นสักทีหนึ่ง
ครับผมทราบครับ
คราวนี้ข้อมูลเกี่ยวกับโลกก็เป็นของข้าแล้ว
สัญญาต้องเป็นสัญญา ถ้าไม่รักษาสัญญาจะต้องถูกเข็มทิ่มแทงพันเล่ม แทงพันเล่ม ทิ่ม แทงพันเล่ม ทิ่มแทงพันเล่ม
DAIGO ตอนที่พ่อแม่ฉันหย่ากันนะ ฉันอายุได้9 ขวบ ตอนนั้นพ่อเลือกงาน มากกว่าที่จะเลือกครอบครัว แม่ก็เลยหายไปจากชีวิตของพ่อ รวมทั้งฉันด้วย
แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย เธอก็จะอดเป็นห่วงพ่อเธอไม่ได้นี่
ไม่จริงนะ ตอนนั้นฉันสับสนมาก ไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรลงไป ฉันไม่ได้สติอีกที ก็อยู่บนยานหมายเลข 1แล้วล่ะ
มีน้ำเน่าจังเลยเรน่า ทุกคนน่ะเขาโกรธเธอนะรู้ไหม หัวหน้าหน่วยก็เป็นห่วงมากเลย แต่ก็พูดครับหัวหน้าหน่วยนะครับคือว่าตอนนี้
ระวัง
เดี๋ยวก่อน ไม่มีประโยชน์หรอก มันไม่ใช่ตัวจริง มันเป็นแค่โปรแกรมเท่านั้นน่ะ เลน่า
ขอยืมตัวลูกสาวยานาเสะไปดูเล่นหน่อย
จะว่าไงนะ
ข้าหมดธุระกับแกแล้ว
ฮะ
ไป เฮ้ย
นักบิน DAIGO เกิดอะไรขึ้นอ่ะนักบิน DAIGO เกิดอะไรขึ้น
ว้าว ใช่แล้วลูกสาวแกไงแกควรจะขอบคุณข้า ถ้าไม่ได้ข้าแล้วก็ พ่อลูกคงจะไม่มีโอกาสได้พบหน้าหรอก
ฉันไม่เคยมีลูกสาวเลย
อ๋อ ปฏิเสธ งั้นก็ไม่ใช่ลูกสาวแกจริงสิ
ถูกต้องแล้วฉันไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำไป
เหรอ เคยเห็นหรือยัง
ให้หยุดนะ
อย่ามายุ่ง
พอที
เฮ้ย ทำไมในเมื่อเป็นผู้หญิงที่แกไม่รู้จักทำไมต้องปกป้องขนาดนั้นด้วย
แกต้องการตัวฉันไม่ใช่เหรอ ปล่อยผู้หญิงไปสิ
ปล่อยทำไม ยานที่แกระเบิดไปนั่นมีเมียข้าและลูกของข้าอาศัยอยู่ด้วยรู้บ้างไหม เพราะฉะนั้น แก จะต้องรับความทุกข์ทรมานเช่นเดียวกับข้า
DAIGO DAIGO อดใจดีไว้ DAIGO DAIGO
แย่แล้ว เลน่าถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไป
อะไรนะ
ไม่อยากช่วยลูกสาวหรือยังไง
อย่าเข้ามานะเดี๋ยวก็เจ็บ หนูอยากได้ลิปสติกค่ะ ไม่จริง
เลน่า
พ่อค่ะ สัญญาต้องเป็นสัญญา ถ้าไม่รักษาสัญญาต้องถูกเข็มทิ่มแทงพันเล่ม ตกลงตามนี้นะคะ อย่าลืมนะ
พอแล้วไม่อยากดูละครน้ำเน่า แกมีความสุขแต่แกกลับทำให้ฉันมีความทุกข์
ฉันเสียใจที่ทำให้ลูกเมียแกต้องตาย แล้วทำไม ตอนที่ฉันเรียกไปที่ไม่ยอมตอบกลับมาล่ะ ไม่ใช่แกคิดจะโจมตีตั้งแต่แรกหรอกเหรอ ไม่งั้นคงไม่เปลี่ยนเส้นทางบินหรอกจริงไหม
ถูกต้องแล้ว จะบอกความจริงให้พอได้ยินเสียงเรียกของแกข้าก็คิดเตรียมยิงทันที แต่น่าเสียดายอีออนเกิดผิดปกติขึ้นมาข้าก็เลยหลบหนีออกจากยานใหญ่ ลงมายังยานเล็กก่อนที่จะถูกยิง
แกทิ้งเมียกับลูกอย่างนั้นเหรอ
พูดตลกอีกแล้ว แกก็เป็นผู้ชายที่ทิ้งครอบครัวเหมือนกับข้าเหมือนกันไม่ใช่ ลืมแล้วหรือไง ข้าอ่านความคิดความอ่านแกทะลุปรุโปร่งแกคิดว่าครอบครัวเป็นตัวถ่วงพร้อมเมื่อไรค่อยหาเอาใหม่แบบอ้อๆไม่ใช่ แกกับข้าก็ไม่ต่างกันยอมรับความจริงกันวันนี้เถอะ ที่ข้าพูดน่ะจริงหรือเปล่าล่ะ
หยุดนะ คนชั่วช้าอย่างแกน่ะ ไม่มีสิทธิ์ลากพ่อไปรวมกลุ่มด้วยหรอก พ่อเป็นความภูมิใจของฉัน ฉันดีใจที่เกิดมาเป็นลูกของเขา ฉันกล้าพูดเต็มปาก
<laughs> บ้าชะมัด ชื่อสกปรกชื่อนี้ชื่อเดียวจะหายไปจากโลกมนุษย์เนี่ยคงไม่มีใครใส่ใจหรอก ถ้าข้าทำงานเสร็จข้าก็จะปลอกลับดาวของข้า หมดประโยชน์ทั้งพ่อทั้งลูกเลย เฮ้ย
หยุดนะ
เฮ้ย เฮ้ยมาได้ยังไงเนี่ยโอ้ยเพนก่อน
นี่นะ
เฮ้ยโอ้ยมาเยอะ
เลน่า
เลน่าเลน่า เลน่า เลน่า
ระวัง
รีบออกจากที่นี่เร็ว
ไปแล้วไป
เร็วเข้า เร็วเข้า น่าอะไร
ยิง
โอ้ยจักรจี
เครื่องบินโจมตีมีหรือเปล่ากัดหมายเลขหนึ่งอยู่ข้างล่างดีแล้ว
ดีฉันไปด้วย
ฝากด้วยนะ ทุกคนแยกย้ายกันโจมตีเร็ว
ครับ
เรื่องทั้งหมดพ่อเป็นคนก่อขึ้นเองฉันรับจะรับผิดชอบมาถึงที่สุดเลย
หน้าที่ปกป้องโลกเป็นงานของกัสอย่างเราอยู่แล้วล่ะค่ะ เตรียมพร้อมโจมตี
ทราบแล้ว
ตกใจสิตกใจสิโอ้ยยังมึนอยู่เลยมึนตึบเลยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวตั้งหลักก่อนเดี๋ยวก่อน นี่นะ เจอกังหันล่ะ มา นี่ หมัดรุ่นดีกว่ามา ลุกขึ้น
เตรียมยิง
อยู่เลย
ยิง ยิงยิงเอาสิ
ยิง
เออจริงสิกับลืมเลย คือลิปสติกเนี่ยมันโดนความร้อนนะ มันก็เลยละลายไปบ้างอ่ะเท่านั้นเอง นี่ อ่ะ ฮะ
ทำไมวันเกิดหนู พ่อถึงไม่มาล่ะคะ
เออ คือว่าตอนนั้นพ่อต้องไป
หนูไม่อยากฟังคำแก้ตัวหรอกค่ะ เอาแค่ ให้เข็มพันเล่มทิ่มแทงก็พอค่ะ พ่อคะ
จากการค้นคว้าข้อมูลของสถานีข้อมูลอวกาศ ระบุว่าอีกไม่ช้ามนุษย์จะก้าวเข้าสู่ยุคเปิดโลกอวกาศ และถ้าเปิดโลกอวกาศนั้นก็หมายถึงทิ้งความผูกพันของครอบครัวหรือเพื่อนฝูงคงไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นการเปิดอวกาศคงเป็นแค่เพียงผู้บุกรุกมากกว่าเราต้องระวังตัวเองอย่าพลั้งเผลอหลงไหลในอำนาจเพราะความแตกต่างระหว่างผู้เปิดกว้างสู่อวกาศกับผู้บุกรุกเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนเป็นสิ่งแรก
たとえ力が強くても一人きりじゃ戦えない。強く未来を求めても一人きりじゃ届かない。悲しみに覆われてるこの空を壊すよ。 SOS 受けて君の待つ明日へ。
ハロウィンに集まる子供たちの夢を吸い取る魔女、異次元人ギランボの魔の手が忍び寄る。次回ウルトラマンティガ、ハロウィンの夜に、お楽しみに。